ได้มาร่วม งานการแข่งขันหุ่นยนต์พัฒนาศักยภาพ เยาวชนไทยด้านหุ่นยนต์ครั้งที่ 1 ที่โรงเรียนหนองบัว นะครับ ซึ่งถือว่า เวทีนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองบัวจัดนะครับ เป็นเวทีแรกของ ปี 2562 รวมทั้ง กระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิทัล นะครับ กระทรวงอื่นนะครับ รวมทั้งหน่วยงานภาคเอกชนนะครับ ซึ่งวันนี้มีทาง TOT นะครับได้ ให้มาการสนับสนุนนะครับ รวมทั้งในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของทักษะหุ่นยนต์ครับ บัดนี้ได้ เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดการแข่งขัน หุ่นยนต์พัฒนาศักยภาพ เยาวชนไทยด้านหุ่นยนต์ครั้งที่ 1 ณ โรงเรียนบ้านหนองบัว ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพิงค์ปัจจรีสุขโชคพาณิชย์ค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์นพดลฉ่ำน้อยครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานแข่งขันหุ่นยนต์ พัฒนาศักยภาพเยาวชนไทยครั้งที่ 1 ปี 2563 ครับ
ค่ะ หรือว่า Thailand Robot and Robotic Olympiad 2020 ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นวันที่ 20 ถึง 22 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ ที่โรงเรียนหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายค่ะ โดยฝ่ายแรกนะคะ เป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ International Robot Olympiad Committee ประเทศเกาหลี และฮ่องกง Robotic Olympic Association เขตปกครองพิเศษฮ่องกงค่ะ
ครับในส่วนของเครือข่ายความร่วมมือในประเทศนะครับ ในส่วนของภาครัฐ มีสำนักงานนายกรัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 42 บริษัท TOT จำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม FIBO มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ
ค่ะและยังได้รับการสนับสนุนนะคะจากภาคเอกชนค่ะนั่นก็คือชมรมครูหุ่นยนต์ไทยบริษัท M Republic Event ภาคีเครือข่ายด้านหุ่นยนต์ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะซึ่งถ้วยรางวัลนะคะที่มอบในงานนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้บริหาร TOT จำกัดมหาชนค่ะ ค่ะซึ่งในการแข่งขันในวันนี้นะคะมีทั้งหมด 181 รายการค่ะโดยแบ่งเป็น 5 รายการหลักนะคะนั่นก็คือ 1. การแข่งขันกติกาหุ่นยนต์บังคับมือ HK ทางบกค่ะ 2. การแข่งขันกติกาบังคับมือ HK ทางน้ำ 3. กติกาหุ่นยนต์อัตโนมัติ IRO 4. กติกาหุ่นยนต์บังคับมือ TTRC และ 5. กติกาหุ่นยนต์ซูโม่ค่ะ
ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ขอชื่นชมนะครับประชาชนอำเภอหนองบัวนะครับคณะครูในโรงเรียนที่ร่วมกันจัดงาน แล้วก็ต้อนรับนักเรียนที่มาร่วมแข่งขันในงานหุ่นยนต์ครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เชิญคร
เชิญัค่ะ
บ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆนะคะที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
มาจากพรสิริกุลครับผม
จังหวัดอะไรคะ
ตรังครับ
อ๋อจังหวัดตรังมาไกลเลยนะคะเนี่ยวันนี้มาแข่งอะไรบ้างคะ
มาไกลครับ
เป็นรายการวอเตอร์โปโลครับผม
ได้รับรางวัลไหมคะ
ของผมสองคนได้รับรางวัลชนะเลิศครับ
อ๋อได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยแล้วที่มาแข่งเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
รู้สึกเป็นเกียรติฮะที่ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เพราะมันเป็นครั้งแรกของผมด้วยครับ
อ่าค่ะ อ๋อเป็นครั้งแรก
ครับ
ใช่ครับ
มาแข่งครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
และมาครั้งแรกก็ได้ชนะเลิศเลยครับ
อันนี้แข่งครั้งแรกก็ได้ถ้วยเลย
โอ้เก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับนักเรียนผู้เข้าแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่า ว่า น้องๆมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากครับ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
สัพพวิทยาคม
ครับวันนี้น้องๆมาแข่งขันหุ่นยนต์ในรายการ
ซูโม่
ซูโม่นะครับวันนี้น้องๆมาแข่งขันหุ่นยนต์ในรายการซูโม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เดินทางมาแข่งขันในงานระดับชาติแบบนี้
ก็สนุกครับ แล้วก็ ตื่นเต้นดีครับ ตอนนี้กำลังเข้าชิง8ทีมอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้น้องๆกำลังเข้าชิง8ทีมอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
วันนี้มีแข่งวันนี้วันเดียวหรือว่ามีวันอื่นๆด้วยครับ
มีวันอื่นด้วย 3 วันครับ
3วันเลยใช่ไหม
3วันเลยเข้าแข่งขันนะแล้วเตรียมตัวมากันยังไงบ้างคะในการแข่งขันครั้งนี้
ก็ซ้อม
ฝึกซ้อมนานไหมครับฝึกซ้อมนานไหมครับ
ฝึกซ้อม
นานอยู่ครับ
ฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ
โอ้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ครับก็ขออวยพรให้น้องๆนะครับได้รางวัลชนะเลิศกลับไปที่จังหวัดตากกับที่โรงเรียนของเรานะครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องผู้เข้าแข่งขันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องว่ามีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็มาจากที่ไหนครับ
ค่ะ
น้องมาจากที่ไหนครับ
มาจากเวียงมอกวิทยาครับผม
เวียงมอกวิทยาจังหวัดอะไรครับ
ใช่ ลำปางครับผม
อ๋อมาไกลจากจังหวัดลำปางนะครับน้องมาแข่งในรายการอะไรครับ
อ๋อจากลำปาง
หุ่น Hand Generator Swimming Backstroke ครับผม
ตอนนี้แข่งขันเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เสร็จแล้วครับผม
แล้วครับได้รับรางวัลอะไรครับ
แล้ว
ได้แชมป์ครับผม
โอ้ได้รับรางวัลชนะเลิศ
อ๋อได้
ครับผม
แล้วก็การมาแข่งขันเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างไรบ้างคะ
ก็ฝึกซ้อมครับผมแล้วก็ทำหุ่นเรื่อยๆ
อืม
ครับ
หารูปแบบหุ่นเรื่อยๆครับ
หารูปแบบมาเป็นโมเดลในการ
ฝึก
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
พัฒนาของเราใช่ไหมคะค่ะ
ครับฝึกซ้อมนานแค่ไหนครับ
ประมาณเดือนกว่าแล้วครับมือ
อ๋อโอ้น้องแบบว่า
อ๋อ โอเคครับก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับที่ได้รางวัลกลับไปที่โรงเรียนอะไรนะครับ
ฝึกซ้อม
เวียงมอกวิทยา
เวียงมอกวิทยาครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันนะคะเป็นรุ่นจิ๋วนะคะของพวกเรานะคะสวัสดีค่ะมาจากโรงเรียนอะไรคะ อ๋อมาจากนครสวรรค์นี่เองรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแข่งขันวันนี้ ตื่นเต้นเตรียมตัวมากันยังไงบ้างคะฝึกซ้อมได้ฝึกซ้อมมีการฝึกซ้อมไหม ฝึก
นานไหมครับนานไหม นาน
ฝึกซ้อมนานเลย
โอเควันนี้น้องๆมาแข่งรายการอะไรครับ
หุ่นยนต์เป็ด
อ๋อหุ่นยนต์เป็ด
หุ่นยนต์เปเป็นการแข่งขันกติกาทางน้ำใช่ไหมโอเคก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะได้รับรางวัลกลับไปเนาะโอเคนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆผู้เข้าแข่งขันในรายการการแข่งขันหุ่นยนต์ HK บกนะครับแข่งขันรายการประเภทไหนครับ
หุ่นยนต์เตะฟุตบอลค่ะ
อ๋อหุ่นยนต์เตะฟุตบอลอันนี้แข่งขันในช่วงเวลากี่โมงครับ
อ๋อหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
บ่าย 2 ถึง 3 โมงเย็นค่ะ
อ๋อก็ใกล้จะเริ่มแข่งขันแล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะวันนี้
ก็มีการซ้อมค่ะ
ฝึกซ้อมอันนี้แข่งเป็นทีมใช่ไหม
นาน
ใช่ค่ะ
แข่งเป็นทีมมีการทำงานร่วมกันเป็นทีมวางแผนร่วมกันยังไงบ้าง
ก็เตรียมหุ่นเตรียมอุปกรณ์แล้วก็วางแผนว่าจะทำยังไง
ก็ต้องใช้ความสามัคคีเนาะในการ
ใช
ร่วม่มือร่วมใจเพื่อสร้างหุ่นยนต์ของเรามาแข่งขันในวันนี้ใช่ไหมครับมาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดพิษณุโลก
พิษณุโลกอ๋อจังหวัดใกล้เคียงกับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
พิษณุโลก ใกล้ๆนี้เองเนาะ
รู้สึกยังไงบ้างครับในการมาแข่งขันในครั้งนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ รู้สึก ประทับใจค่ะที่ได้เป็นตัวแทนมาแข่งขัน
อืม
ครับพี่ก็ขอให้น้องๆนำ รางวัลนะครับชัยชนะกลับไปฝากชาวพิษณุโลกนะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันนะคะกติกา IRO นะคะเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติเนาะ วันนี้น้องๆมาจากจังหวัดอะไรคะ
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีโรงเรียนอะไรคะ
เพชรบุรี
พรหมานุสรณ์ครับ
อ๋อพรหมานุสรณ์วันนี้แข่งรายการอะไรคะ
เป็น Line Adventure ครับของมปลาย
อ๋อ Line Adventure แล้ววันนี้ได้รางวัลอะไรคะวันนี้ตอนนี้ยังไม่ประกาศผลใช่ไหมคะก็อ๋อขอให้น้องๆนะคะได้รับรางวัลชนะเลิศเนาะค่ะขอบค่ะแล้วก็เตรียมตัวกันมาอย่างไรบ้างคะวันนี้
ครับผม ขอบคุณครับ อ๋อก็ซ้อมหนักมากเลยครับตอนนี้มันช่วงปิดเทอมด้วยก็เลยซ้อมหนักเป็นพิเศษ
อืม อ๋อมาซ้อมที่โรงเรียนแล้วก็
ใช่ครับ
เพื่อมาแข่งนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็น้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้
ก็ตื่นเต้นท้าทายดีครับมาเจอคนเก่งๆเหมือนกันก็
อืม
สนุกดีครับ
อืมค่ะ
ลืมถามน้องๆอยู่มอะไรครับ
อยู่มปลายครับ
มปลายอ๋อ
อ๋อเป็นการแข่งขันระดับมปลายใช่ไหมค่ะ
ครับ
ค่ะดังนั้นก็เดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนเนาะแล้วก็รอประกาศผลพี่เชื่อว่ายังไงก็ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับสำหรับบรรยากาศในงานวันนี้นะครับเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับที่เพราะว่าน้องๆเนี่ยมีการฝึกฝนเตรียมตัวทักษะต่างๆมาเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วน้องๆนะคะจากหลายๆโรงเรียนนะคะก็ได้รับรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่ไม่ได้รับรางวัลก็ถือว่าได้รับประสบการณ์นะคะแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะ
ครับ ส่วนน้องๆที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาหาประสบการณ์มาฝึกพัฒนาทักษะต่างๆในงานระดับชาติแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการทำหุ่นยนต์นะคะไม่ใช่เพียงการฝึกทักษะการสร้างหุ่นยนต์เท่านั้นนะคะยังฝึกทักษะในด้านอื่นๆทั้งการวางแผนการทำงานร่วมกันเป็นทีมการได้ใช้เวลาว่างนะคะให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
ครับและสุดท้ายก็ขอขอบคุณหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนคุณครูโรงเรียนหนองบัวนะครับประชาชนอำเภอหนองบัวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับที่ให้การสนับสนุนจนงานสำเร็จลุล่วงเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะทั้งสองคนนะคะก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ